ไปแล้วก่อนเจ เล่นเลย โอ้โห เจอโชว์ประตูเข้าไปเต็มโก แทน ส่งให้นก ส่งให้กับเกม <coughs> ที่ก๊อฟ มาแล้ว จอกไปแล้วครับจอกบอล โอ้โหนี้
ดีครับ
เอาเพื่อนสวัสดีครับกลับไปก่อนนะครับ
เฮ้ยมงสวยว่ะ
เฮ้ยตรงนี้ฟาวเนี่ย หมดแล้วครับคู่ท้ายแล้วครับ
แล้วคู่สุดท้ายแล้ว เนี่ยเหี้ยเกมทำไมวะ
โอ้ยวันนี้
ไอ้ตลกต้องรีบไปเข้าเวรป่ะวะ
เขาเข้า 5 ทุ่มครึ่ง
อ๋อโอเค ให้ครับเป็นโกด้วย เหลือนะใช้เวลาทันอยู่นะ
การอยู่
วิ่งอยู่นั่นวิ่งอยู่น่ะ ดูนั่นวิ่งอยู่น่ะ
<laughs> จังหวะนี้ยังไงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโล่งๆเลยเฮีย
ไม่ตรงชีวิตตรงกรอบทำไมวะ
<coughs> นี่มีค่อยขาหลอก เอาเราชิมปะเนี่ย ยุ้ย เลี้ยงบ่าย ยุ้ยส่งไปกลาง กับพี่ยังนั่งอยู่ ยังรอยรับมาอยู่เลย เฮ้ยเอ็กซ์อูนี่
ตัวจอ
เฮ้ยเพื่อนแผนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้าดีไม่ใช่แฟนเพื่อนเหรอ พุงพุ้ยเฮียคนหลังเนี่ย เอ็กเปิดไปตรงนี้เอ้ยเอฟยิง โอ้ย
เหลือสัก2 นาทีก็หมดเวลา ได้ประมาณ13 นาที
อ๋อนี่มันเหลือเกิน10 นาทีใช่ป่ะ
15 นาทีได้
โหเย็ดเข้ โอ้ยเกมพวกนี้
บอลไอ้เหี้ย
เบล ส่งให้กับใครวะเอ็มโยไปทางก๊อฟสวยงาม เอฟส่งให้เอ็กซ์ไหมเอ็กยิงดิเฮ้ยอยู่นี่เกือบเข้าไอ้สัตว์ ออฟอยู่ปะวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้แทนเสียวเข้าใช่ไหม เอาเอเกม เฮ้ยเกมงัดเลยโอ้ยเฮีย โอ้ ไอ้เฮียถ่ายไม่ทันเฮีย เกมดูดนมเหรอไม่ใช่เกมดูดยาเหรอวะ <coughs> เอาแทน ก๊อฟยิง ฉลับไปชกรับบอลได้สวยงาม เฮ้ยเอาสักหน่อยดิ <laughs> เดี๋ยวชิบหาย ก็
ฟันเราไม่กลับแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันก็ถามเดี๋ยวถามมึงอะ
คุยก่อน
<laughs> โล่งเลยเริ่มโล่งอ้าวโดนเรียบร้อยนู้นสกัดสวยงาม
สวยโอ้โห
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ไม่
โดนไปเถอะอ่อนโดนไปเถอะช่างมัน
ไม่ของเราไม่ใช่ของเราของใครไม่รู้
อะไรวะ
เขา
เฮ้ยตรงนี้โอ้โหเหี้ย
เฮ้ย
ขาดแทบฉีก เจ เฮ้ย เอาเจแผนได้อยู่ แผนส่งให้กับเจวันนี้โลกแล้วเจไงเจวันนี้โอ้โหเหี้ย2-0แล้วนี่เจ เป็นเบอร์ 7มันหล่อจริงว่ะเฮ้ย เฮ้
ไม่ส่งให้เบอร์7
ไอ้เหี้ยกูละเกียดมึงจริงๆสัตว์ ก๊อฟยิงฉลับออกไปเอ้าได้ไหมโอ้ยออกไม่โชคออกไม่ออก
ตั้มไหวไหมเนี่ย
นะฮะ
ไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้วกลับบ้านเนี่ย
เดี๋ยวต้องไม่นอนละจอดร้านข้าวต้ม
กลับไปแล้วนี่คงจะหนักเลยอ่ะ
เล่นจะ3เลยนะ
ฮะ
บอกให้ส่งเบอร์7เบอร์7นี่เบอร์7ส่งไปไงก็เข้า
เออ
สวย
สวยไม่สวยไม่สวยสวยวันนี้โอ้โห เติ้งมาต่อเลยกูไปสั่งลูกชิ้นก่อนดีกว่าเอาหรือว่าวะกินกันเปล่าวะ
อ๋อมันกลับแล้วเนี่ย
เออ
จบ
เดี๋ยวถามเต้เต้ไปกินเปล่าวะ
อยู่ยาว
ยาวแน่
แล้วแต่ขั้นนะเรานี่อยู่แล้ว ทำเยอะพูดเราไม่หายแล้ว
อันนะ
เราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไม่สวยแบบนี้
เล่นกันดูเหนื่อยๆไอ้เหี้ยเล่นเหมือนว่าเฮ้ยเกม
โอ้โห เหี้ยที่ชมเมื่อกี้ไม่ไหวอ่ะ
จังหวะกลางไงอย่างเงี้ยงัดอย่างเงี้ยงึกอย่างเงี้ยงึกอย่างเงี้ย
โอ้ยเวลาเหลือเยอะด้วยสัตว์ เล่นไปเต็มที่ กีเต็มต้วม เหลืออีก8 นาที
กูว่าเกินนะไอ้สัส เล่นมาเกิน10 นาทีแล้วเนี่ย
ประมาณ
เริ่ม
13 นาทีประมาณเนี้ย
อ๋อ
อีก7 นาทีหมดเวลา7 นาที โอ้อีก10 นาทีเลยเหรอ
เริ่มท้อแล้วเริ่มท้อแล้ว โอ้โหเจนี่ดึงสวย
เห็นเบอร์7ป่ะเห็นเบอร์7ป่ะ
ไม่เห็นไอ้เหี้ยเฮ้ยเบอร์ 7ไงเบอร์ 7ยังไง
เฮ้ยตัวนี้เอาอีกแล้ว
โอ้โหเบอร์ 7ไม่ยิงวะ
เบอร์7แม่งจ่ายอะไรวะเหี้ยลาจอย้อนหลังเหี้ย ไม่ไหวเหี้ย
เฮ้ยเอาสักทีดิ เอาสักทีดิไออ่อนเนี่ย
หาอะไรใส่สมองหน่อยไหมเหี้ย
<laughs> ต้อม ตะโกนสั่งลูกชิ้นหน่อยดิ ตะโกนสั่งลูกชิ้นหน่อยดิ ลูกชิ้นเอาป่ะไม่กินเหรอกินเปล่า บอกงี้
เหี้ยหมดแล้วหมดแล้ว
เฮียไม่มีโกเลยวะ
power play power play
เพราะเพลงคืออะไรวะ
ไม่มีกลัวขึ้นมาหมดเลย
จริงดิ แล้ว PlayStation เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนี่อะไรของกูเนี่ย เฮ้ยก่อนแม่งเมายาเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ที่จะปีนลูกโป่งเหรอ
ไอ้สัตว์
มายาบ้าเปล่า
เออ เอาแล้วเบอร์ 7อีกแล้วเบอร์ 7เบอร์ 7เสร็จบิวขึ้นมา บิวส่งให้กับใครวะ F เอ้ยวันนี้บิวสวยงามเพราะว่าเพย์จริงด้วย โอ้โหบิวแล้วก๊อฟยิงโอ้โห go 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 กูบอลจริงเปล่าวะกูชิ้นจริงปะเนี่ย บิวกินเปล่า ไปกินแล้วไอ้เหี้ยกลับบ้านดีกว่า
เหลืออีก6 นาที
ไอ้เหี้ยก็เดินเล่นกันนะตอนนี้ไอ้เหี้ยเหมือนก็เดินเล่นกันแล้ว
สู้ต่อไปเวลามีเยอะ เด็กมันมีพลังปล่อยของ
ไอ้เจทำมาเนี่ยส่งให้จ๊อก
ทีนี้มาฟิตเกมสุดท้าย
อย่าเรียกว่าฟิตเลยเขาเรียกว่าเดินแล้วอีกฝั่งนึงเขาปล่อยแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยใครมาวะ
สวย
มันต้องอย่างนี้ว่ะที่เราวันนี้ขาดเสียง
ไม่เราต้องใช้ชอแบบนี้
ช่องสี่ปรากฏโอ้ยโอ้โหเหี้ยยิงอย่างสวย ช่องสี่ปรากฏผมไม่ได้เหรอ
ฮะ
ช่องสี่ปรากฏผมไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ใช้มุกมึงเนี่ย ลูกนี้ใครวะเนี่ยก๊อฟเปิดมานี่หลุดไหมโอ้โห
โอ้โหเต็มข้อเฮียไม่โดน
ตัวเต็มข้อเลยฟึดเลย
เก่งเลยโดน
ใคร
เข้ากางเกง
เกงพลุงนี่เอาอีกเหรอ
เออใช่ หวานเจี๊ยบ
มึงนี้มัน หลายอย่างนะเราเนี่ย ทั้งกางเกงตำนาน
เก่งก็มึงเอา
กางเกงพลุงพลัง
หญิงเอาพิว ตูดเป็นตูด
โอ้ยเอ้ย
อย่าเอากล้องหมดเลยเกง
นี่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า เป็นไงเป็นไง นี่ขนาดไม่ลงเล่นนะถ้าลงเล่นนะไม่เหลือ
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง ทำหักเลยอะ เฮ้ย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 ยังไงยังไง อ้าวเฮ้ยเพลงดับแล้วว่ะที่เอ้ย
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ท็อปนั่งต่อป่ะนั่งต่อกูตะโกนสั่งกูชิ้นอยู่ดิ
อะไรนะ
นั่งต่อกันปะเนี่ย
อย่าล้อเล่นกับระบบนะท็อปบอก
เฮ้ยไม่นั่งดีกว่าโอ้ยตรงนี้ใส่สวยเจ
ตอนไม่กินอีกค้ากันนี้มั้ง
แทนส่งมาแทนไหลมาให้กับนุกยิงเลยโอ้ย ไอ้เหี้ย ทำไมกล้องไม่ค่อยทันเลยวะอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆเลยเฮ้ยอะไรวะ ก๊อปไปแล้ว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 ก๊อปไง ก๊อป ยังสกัดไม่ได้ใครวะเอฟ เล่นบอลเหมือนเลี้ยงกันเดินเหนื่อยๆเหนื่อยๆกันเนี่ยไอ้เหี้ยเอาส่งที่สวยมาโอ้ยยุ้ย
สวย
ไอ้เหี้ยไม่มีโกลยังด้วยว่ะเฮ้ยตรงนี้โอ้ย
ยังไม่ออก ออกแล้ว
ยังไม่ออกวะวะออกแล้ว ยัง
เหี้ย
ออฟมองเหรอวะ
4-1เอาอยู่ป่ะมึงอะ เอาอะไร
สอง
สองชุดสองชุด
ออฟ
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ออฟ ไม่ได้ยินละ
ที่รัก
ออฟ
ที่รัก
ลูกชิ้น
สองสอง
สองไม้
เฮ้ยสองไม้จริงเหรอ
พูดเล่น
200 200 200ดิสองไม้ทำไมล่ะ เฮ้ยหวานเจี๊ยบ
เรานี่แม่งไอ้เหี้ย
อีก2 นาที2 นาที
บอกที่รักหันเลยอ่ะหันไปตามเลย
เขายิงเหรอใครยิงวะไม่ดูด้วยเมื่อกี้
ผมระเบื่อจริงไอ้พวกนี้
ออกไวเมื่อกี้ใครยิงวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย นี่ไง ใครยิงอ่ะ ไอ้
โอ้โหเอาใหญ่เลยว่ะ
พอแล้วมั้งกูว่า
อีกนาทีเดียวนาทีเดียว
เฮ้ยถ่ายรูปกันนะไปไหนอ่ะ
ขี้ไอ้สัตว์คนไปขี้
เดี๋ยวค่อยขี้เดี๋ยวค่อยขี้ดิ อันขี้ไว้ก่อน
นาทีครึ่งนาทีครึ่ง
ไอ้ทำขี้นานด้วย
เติมไปเลยเติมไปเลย สวย
จะก่ออะไรวะเจอนี้
3-2
เฮ้ย <coughs> เฮ้ยบิวสุดยอด
หมดเวลาดีกว่าไป
โมโหเลยเยี่ยมเวลาอะไรถ่ายรูปถ่ายรูป มึงก็ไอ้เหี้ย
ต่อยหน่อยต่อยหน่อยต่อยหน่อยน้องอยากน้องอยาก
เอาให้มาเล่นหมดเวลาไปเหี้ยเอาให้เหนื่อย
ยาวไปยาวไป
พี่ยังไม่เห็นเหนื่อยเลยวะแทน แทนกระชากมาแล้วเอาแล้วแทนบอกกูไม่พลังแล้วกูบ้าแล้ว โอ้โห แทนบอกกูเอาแล้ว พลังให้หมด เอ็ม ไม่พลาดแล้วกูไม่พลาดแล้วดูไป เอฟ เสียงใครวะ เฮ้ยเดี๋ยวยิงเพื่อนแกโอ้ย กดอะไรโชคหรือเปล่ากดอะไรโชคหรือเปล่า เฮ้ยหัวโอ้โหเกือบไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยหมดเวลาเลยสัตว์
หน่อยให้ลูกให้ลูก เหนื่อยแล้ว
ใครเหนื่อยวะ เฮ้ยโอ้โหนี่เอ็ม
เอ็มมาละ
เฮ้ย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 เอ็ก โอ้โหเหี้ย โดนลูกน้องโดนน้องด่าเข้าไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ๊ะหมดเวลา
Thank you for watching.
เชิญครับเชิญถ่ายรูปครับรูปเรือรูปหมู่
Subscribe to my channel.